โอ้ พิลึกเนาะ โอ้ พิลึกมึงเอสซิ 1 2 3 1 2 3 คลิปนี้ก็จะมาพยากรณ์อากาศ สำหรับทางภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมในช่วงเช้า ก็คือตั้งแต่ เป็นการพยากรณ์อากาศของประจำวันที่ ก่อนอื่นเรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศแบบ กราฟิก ของทางกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม ก็มีการแจ้งเตือน ให้ประชาชน ในบริเวณ ดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิด น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงอันดามันและธานีสกลนคร นครพนมชัยภูมิกาฬสินธุ์มุก ยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี ภาคกลางนั้นก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสระบุรีจังหวัดกาญนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนลงมาติดตามดู การพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เลื่อนมาทางภาคตะวันออก ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ผมและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ช่วงต้นๆก็จะมีรวมไปทุก นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยใส่ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมแล้วก็ข้อมูลจากทาง windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการ แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผมประเทศไทยเราก็มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากคือ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับผม แล้วก็มีพื้นที่ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรโดยแทนค่าด้วยสีเหลืองเพราะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยวันนี้ก็คือจังหวัดลำพูน กำแพงเพชรพิจิตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต่อมาเราเลื่อนมาทาง ภาคกลาง กันครับผมสำหรับทางภาคกลางก็มีพื้นที่ คือจังหวัดลพบุรีกับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมส่วนจังหวัดอื่นๆนั้นเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วงเวลา 6 นาฬิกา 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ส่วนทางภาคตะวันออกนั้น ก็มีจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยคือจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีและจังหวัดระยองนะครับผมส่วนสระแก้วก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคใต้นั้นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก แต่ก็จะมี2จังหวัดทางฝั่งอันดามันคือจังหวัดระนองกับจังหวัดพังงาที่เป็นจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนม ชุมพรระนองและจังหวัดสุราษฎร์ธานี กลุ่มเมฆชั้นสูงนั้นก็ปกคลุม เหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนนะครับผมสำหรับกลุ่มเมฆชั้นสูงนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดย ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น แล้วแต่ภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม เรามาติดตามการแจ้งเตือนภัยของทางภาคเหนือกันครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง ประจำวันที่ 4 กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับลำปาง อุตรดิตถ์พิษณุโลก พิจิตร เพชร ครับผม แล้วก็มี 3 จังหวัดที่อยู่ใน ที่คาดกันว่าจะมีฝนปานกลางจังหวัด ลำพูนจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดกำแพงเพชร ส่วนวันที่ 5 นั้นก็คาดการณ์ว่า มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากบริเวณเดิมก็คือจังหวัดเชียงราย จังหวัด พะเยา จังหวัดน่านนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือสีเหลือง ก็ไล่มาตั้งแต่จังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง จังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ วันที่ 5 ก็มี 2 จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ ฝนตกปราคมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นเราก็ควรติดตามกันต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการแจ้งเตือนข้อควรระวังของทางภาคก็คือ ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก เกษตรกรก็ควรเตรียมการกันความเสียหายที่เกิดจากผลผลิตทางการเกษตรนะครับผม โดยเฉพาะไม้ผลนะครับ ช่วงนี้ ลำไย อาจจะหักนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากกำลังจะเก็บเกี่ยว สำหรับลำไยแถวจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน เชียงรายนะครับผม คาดการณ์ว่าเกือบจะได้เก็บเกี่ยวแล้วถ้าเป็นผลผลิตตามฤดูกาลนอกจากจะมีการเร่ง ให้มีการออกดอกเร็วขึ้นนะครับพ่อแม่นอกฤดูหรือก่อนฤดูสักประมาณ เดือนหนึ่งทำนองนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องข้อควรระวังในการสัญจรไปมาของทางภาคเหนือก็คือ ขอให้ติดตามข่าวสาร และก็ควรระวัง ส่วน คือภาคเหนือตอนบนนะครับผมแล้วก็ภาคเหนือตอนล่าง สำหรับทาง ก็ได้แก่จังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียง ลำปางแพร่ โดยภาคเหนือตอนบนก็ ฟ้าคะนองร้อยละ70ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่และจังหวัดน่านนะครับผม โดยคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 23 ถึงและจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยทางภาคเหนือ ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็ได้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ของพื้นที่นะครับผม โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 31-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม คาดการณ์ว่าอินเทอร์เน็ตอาจจะขาดขาดหายหายนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขออภัยนะครับผม เนื่องจากว่า โน้ตบุ๊กตัวนี้พ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผม ช่วงนี้ก็ขาดการคำขวัญประจำจังหวัดไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเสถียรนะครับผม ช่วงนี้เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำพะเยากันจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันครับผมเริ่มต้นด้วยจังหวัดแม่ฮ่องสอนแม่พี่น้องสำหรับการพยากรณ์อากาศแบบรายวันทั้ง15จังหวัด ของทางภาคเหนือประจำวันศุกร์ที่4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับทาง คือสีแดงนะครับผม เป็นแสงที่คาดการณ์ว่าจะเป็นฝนตกหนักมากก็ได้แก่อำเภอเชียงแสน เชียงของเวียงแก่นอำเภอเทิง อำเภอดอยหลวงเวียงเชียงรุ้ง อำเภอพญาเม็งรายและอำเภอขุนตาลนะครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก นั้นได้แก่แม่สายแม่จันแม่ฟ้าหลวงเชียง อำเภอจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ก็ได้แก่แม่ลาวอำเภอพานป่าแดดและเวียงป่าเป้านะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่29ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่เชียงดาวอำเภอพร้าวแม่แตง ดอยสะเก็ดแม่ออน อำเภอแม่ริม สันทรายเมืองเชียงใหม่ สันกำแพงนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อำเภอแม่เสมิง นาแม่แจ่มและอำเภออมก๋อยนะครับผมแล้วก็มีอำเภอที่คาดการณ์ น้อยของจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ได้แก่อำเภอแม่วาง อำเภอสันปะตองอำเภอดอยหล่อจอมทองฮอดและอำเภอดอยเต่านะครับผมอุณหภูมิสูงสุดของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็คาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ32ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่25องศาเซลเซียสแม่พี่น้องก็ได้แก่อำเภอวังเหนือ เมืองปานแจ้ห่มและอำเภองาวส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตก ปานกลางก็ได้แก่ห้างฉัตรอำเภอเมืองลำปางแม่เมาะ แล้วก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตก ได้แก่อำเภอแม่พริกเถินสบปราบเสริมงามเกาะคาและแม่ทะครับผม อำเภอแม่ทะ ก็ยังวันนี้มีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่25องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับท่านผู้ที่รับชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอเรียนว่าเป็นการไลฟ์สด การพยากรณ์อากาศจังหวัดน่านวันนี้ ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝน บางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากของจังหวัด ก็ได้แก่ อำเภอ เฉลิมพระเกียรติทุ่งช้างสองแคว เชียงกลาง อำเภอปัวและอำเภอบ่อเกลือนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก ของจังหวัดน่านได้แก่ท่าวังผาสันติสุข แม่จริมเวียงสานาน้อยนาหมื่นแล้วก็มี3อำเภอที่คาดการณ์จะมีฝนตกปานกลาง ก็ได้แก่อำเภอภูเพียงอำเภอเมืองน่านและบ้านหลวงนะครับผม สำหรับจังหวัดน่านวันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่24ของจังหวัดพะเยากันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับจังหวัดพะเยาก็ขอเรียนว่าเป็นการพยากรณ์อากาศนะครับผมไลฟ์สดการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้อยู่ทางภาคเหนืออยู่นะครับพ่อแม่ ตากแล้วนะครับผม จังหวัดตากก็อยู่ทางภาคเหนือตอนล่างนะครับพ่อแม่ โดย การรายงานนี้ก็ได้อาศัยข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยม กรมอุตุนิยมวิทยาและก็ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาช่วงนี้ก็เข้ามาในช่วง กลางของการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือกันนะครับผมตกปานกลางประจำวันนี้ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้แก่เขาค้อวังโป่ง เพชรบูรณ์ ส่วนอำเภออื่นๆนั้นก็คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยนะเป็นสีเขียวก็ได้แก่ชนแดนหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรี ศรีเทพนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่31ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่25องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกัน สำหรับกำแพงเพชรวันนี้วันศุกร์ที่4กรกฎาคม ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ40ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทั่วทั้งจังหวัดวันนี้ของกำแพงเพชรทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยนะครับผมทุกอำเภอนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับจังหวัดกำแพงเพชร อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32ต่ำสุดอยู่ที่26องศาเซลเซียส และมีฝนตกหนักบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักของจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้อำเภอบ้านโคกฟากท่าน้ำปาดนะครับผมแล้วก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง มี2อำเภอก็ได้แก่อำเภอท่าปลาอำเภอเมือง แล้วก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่ลับแลตรอนทองแสนขันและอำเภอพิชัยนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่32สุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่26องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันผม สำหรับจังหวัดสุโขทัยวันนี้คือวันศุกร์ ที่ 4 กรกฎาคมโดยภาพรวมก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ40ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทั่วทั้งจังหวัดสุโขทัยวันนี้อยู่ในพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยนะครับผมทุกอำเภอของจังหวัดสุโขทัยคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องว่าอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส ต่อไปก็จะเป็นการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง พอสรุป แบบคร่าวๆก็คือส่วนใหญ่ จะมีฝนประมาณ 70% ของพื้นที่นะครับผม แล้วก็จังหวัดที่เป็น หนักมากของ ภาคเหนือก็ได้แก่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนจังหวัดอื่นๆข้างที่จะมีฝนตกหนักนะครับผม เป็นสีเหลืองนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการ พยากรณ์อากาศประจำวันของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับผมเป็นข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนช่วงนี้ก็อยู่ในลักษณะค่อนข้าง แม่พี่น้อง สำหรับฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพู อุดรธานีสกลนครนครพนม ชื่อค่อนข้างแตกต่างจากทางภาคเหนือก็ขออภัยนะครับ อำนาจเจริญคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝน มากนะครับทั่วทั้งจังหวัด อยู่ที่ 29 ต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวัน โสธร วันที่ 4 กรกฎาคม ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ทั่วทั้งจังหวัด ยโสธรคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนมากนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศา นะครับผม อยู่ในบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนปานกลางอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 10 ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการ พยากรณ์อากาศของจังหวัดอุบลราชธานี กันครับผม สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุบลราชธานีวันนี้ คาดการณ์ว่าทุกอำเภอมีโอกาสเกิดฝนมากผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่29ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่23องศาเซลเซียส เราเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์อากาศ ประจำวันของจังหวัดศรีสะเกษ4 กรกฎาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนมากครับผมบุรีรัมย์วันนี้คือวันที่4คือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของ และมีฝนตกหนักบางแห่งทั่วทั้งจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์ทั้งสองจังหวัดมีโอกาสเกิดฝนปานกลางนะครับผมเป็นสีเขียว อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่29ต่ำสุดอยู่ที่24องศาเซลเซียสนะครับผมบุรีรัมย์ก็คล้ายๆกันคือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับผมเป็นสีเขียวครับมีโอกาส นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดนครราชสีมา ตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับผม สำหรับโคราชวันนี้ก็คาดการณ์ว่า ทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมาคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนปานกลางนะครับผม ทั่วทั้งจังหวัดครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่33ต่ำสุดอยู่ ในอำเภอแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพู นครพนม ชัยภูมิกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม แล้วก็ทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออก ช่วงนี้สู่ช่วงของการวิเคราะห์โมเดลฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องก็อาศัยข้อมูล d.com นะครับผม สำหรับท่านที่เข้าชมอยู่ในช่วงนี้ก็ขอเรียนว่าเป็นการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือศูนย์อุตุนิยมวิทยาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งสองแหล่งคือตอนบนตอนล่างและก็กรมอุตุนิยมวิทยา นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญเข้าไปติดตามในรายละเอียด ตามเว็บไซต์ที่ได้กล่าวมานะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นการของประเทศไทยวันนี้มีฝนโมเดลฝนก็จะขอเริ่มในช่วงเวลา กันนะครับผมตั้งแต่ช่วงเวลา 6 โมงเช้าจนถึงประมาณ 10 ตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยกลุ่มเมฆ ส่วนใหญ่จะเริ่มก่อตัวแล้วก็สะสม เริ่มสะสมอยู่ในช่วงเวลา 11 13 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็มีฝน ลงเม็ดหนักมากขึ้นนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนในช่วงเวลา 11 12 13 นาฬิกา ของทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นจะค่อนข้างกระจายเป็นหย่อมๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนใหญ่ทางภาคเหนือเวลา 14 15 16 นาฬิกา 16 นาฬิกากันครับผม ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ปกติจะเป็นช่วงที่มีฝนค่อนข้างมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับประเทศไทยเราเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่วันนี้กลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางนะครับผม โดยพบว่าในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกานั้นภาคเหนือตอนบนจะมีกลุ่ม ปานกลางถึงหนักอยู่เป็นหย่อมๆนะครับผม ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา 14 15 16 นาฬิกา ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็พบว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ คือ 14 15 16 17 นาฬิกานั้นจะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างส่วนสปป.ลาวนั้นถือว่าค่อนข้างหนักนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา 14 15 นครหลวงเวียงจันทร์วังเวียงโพนสวรรค์ ชัยบุรีและลางเป็นต้นนะครับสำหรับสปป.ลาวเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเย็นของวันที่ 4 กันครับผมคือในช่วงเวลา 18 17 18 19 นาฬิกาก็พบว่า ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวไปแล้วนะครับผมแต่ก็มีหย่อม ที่เป็นหย่อม ฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นอยู่นะครับผมโดยส่วนใหญ่จะเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายแดน ทั้งสองฝั่งคือฝั่งพม่ากับฝั่งสปป.ลาวนะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยู่แถวทางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงดึกของวันที่ 4 ในช่วงค่ำคืนของวันที่ 4 คือตั้งแต่ 20 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกา ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนภาคเหนือจะอยู่ทางภาคเหนือตอนบนแถวจังหวัดน่านจังหวัดพะเยา จังหวัดลำปางแถว จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนนะครับผมและอีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่แถวทางจังหวัดพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนแล้ว ในช่วงเวลา 20 21 22 นาฬิกาแต่ก็จะมีหย่อม ค่อนข้างหนาแน่นอยู่แถวทางจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็มีอีก2หย่อมสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือแถวจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีและจังหวัดหนองคาย และอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยู่แถวทางนครพนม กับตามครับผมค่อนข้างเป็นสีเหลืองค่อนข้างหนาแน่นเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือค่อนข้างปานกลางจนถึงหนักนะครับผมก็อยู่แถวทางจังหวัด สกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับผม อาจจะเข้าไปจนถึงจังหวัดกาฬสินธุ์บางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็ไม่มากนะครับผมสำหรับกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้าง ปานกลางจนถึงหนักในช่วงเวลา 23 4 นาฬิกาของวันที่4นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเช้าวันใหม่ของวันที่5กันเลยครับผมก็ อยู่ในลักษณะค่อนข้างเล็กน้อยเหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม สำหรับเช้าวันที่5เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเช้าตรู่ของวันที่5กันครับผม 4 นาฬิกาจนถึง 7 โมงเช้า ของวันช่วงตั้งแต่ 4 นาฬิกาจนถึง 7 โมงเช้าของวันที่5นะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงนี้ก็พบว่า ภาคเหนือก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางอยู่ในบริเวณเดิมคือแถวจังหวัดเชียง จังหวัดน่านนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนขยายตัวเพิ่มมากขึ้นในลักษณะหนาแน่นจนถึงปานกลางและอาจจะมี ครับผมหย่อมหนักอยู่ โดยเริ่มตั้งแต่จังหวัดหนองคายแล้วครับเพราะช่วงนี้เข้ามาถึงจังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์ บึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษจังหวัดร้อยเอ็ดตั้งแต่ 5 นาฬิกาจนถึง 7 โมงเช้านะครับผมแล้วนะครับผมในช่วงเวลาจนถึง 10 โมงเช้าของวันที่5นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ยังเกาะกลุ่มอยู่แถวคายจังหวัดบึงกาฬสกลนคร นครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ ทรจังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีแต่ถือว่าค่อนข้างเบาบางนะครับผมในช่วงเวลาแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 10 โมงเช้าของวันที่5นะครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วง เที่ยงวัน คือตั้งแต่ช่วง 11 นาฬิกาจนถึงประมาณ 13 นาฬิกาสำหรับวันนี้กลุ่มเมฆฝนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับผมในช่วงเวลา 11 12 13 นาฬิกาโดยเฉพาะทางภาคเหนือค่อนข้างกระจายตัวจังหวัดกำแพงเพชรอุตรดิตถ์พิษณุโลก จังหวัดสุโขทัย อาจจะเลยไปจนถึงจังหวัดแพร่นะครับผมพิษณุโลกจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดพิจิตรนะครับพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมอยู่ในบริเวณนี้ครับผมตัวทางของภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วน ส่วนทางอมก๋อย แม่สอดพบพระอุ้มผางของจังหวัดตากนั้นก็จะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาหล่อเลี้ยงอยู่เรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องบางช่วงอาจจะหนักบางช่วงอาจน้อยสำหรับบริเวณนี้เนื่องจากว่าทางพม่านั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นพัดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วง ถึง 17 นาฬิกาก็คาดการณ์ดูตามโมเดลฝนก็มีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวไปทั่วทุกจังหวัด ตั้งแต่เบาบางปานกลาง เบาบางหนาแน่นปานกลางและหนักนะครับผมหนักก็จะเป็นหย่อม ส่วนปานกลุ่มเมฆฝนของ ภาคเหนือนั้น หย่อมๆนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะค่อนข้างหนาแน่นนะครับผม แต่ที่ค่อนข้างปานกลางจริงๆนั้นอยู่แถวทาง เพชรบูรณ์จังหวัดพิจิตรนะครับผมแล้วก็อยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับสปป.ลาวแถวสปป.ลาวของจังหวัดเชียงรายนะครับผมแล้ว ก็ชายแดนของจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม ค่อนข้างหนาแน่นนะครับในเวลา 17 18 19 นาฬิกาส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกลุ่มเมฆฝนที่เป็นผืนใหญ่ ที่ค่อนข้างที่จะหนา ปานกลางจนถึงหนักนะครับผม สำหรับ การไลฟ์สดในวันนี้ ก็จะขอจบไว้ แม่พี่น้อง ก็จะพอสรุปได้ว่า ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็มีกลุ่ม หนาแน่นนะครับผมกระจายตัวอยู่โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะที่ว่าภาคเหนือก็ประมาณ 70% ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อยู่ในประมาณ ที่นะครับผมอาจจะมีพื้นที่ที่เป็นฝนตกหนักบางแห่ง นะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก นะครับผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เดินทางด้วยความระมัดระวังสัญจรกันด้วยความระมัดระวังและติดตามข่าวสารของหน่วยงานราชการ